สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ญารีน่าปาร์คครับ ก็คือเป็นเหมือนเป็นสวนนะ จัดสวนจารีนีของจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็น ที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับของจังหวัดสุรินทร์นะ ก็คือตอนนี้เวลาก็เก้าโมงครึ่งนะครับ ผมมาถึงนะ เดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพและบรรยากาศด้านในเนาะว่าจะเป็นยังไงกับสถานที่แห่งนี้ครับ ญารีน่าปาร์คครับผม โอเค ซื้อตั๋วเสือเสร็จเดี๋ยวยังไง พาท่านผู้ชมเดินไปด้านในแล้วกันครับผม นี่ครับ นี่ก็คือด้านในครับผม เดี๋ยวยังไงพาท่านผู้ชมเดินดูภาพนะ เป็นสถานที่เปิดใหม่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงมาดูนี่จะมีแบบมีป้ายบอกด้วย ก็คือ นี่ครับศูนย์หินสวย ซุ้มประตูไม้โบราณ ร้านกาแฟเนาะไม้ไผ่แล้วก็ ร้านของฝากแล้วก็ไดโนเสาร์แล้วก็หุ่นเหล็กครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแพนภาพไปเรื่อยๆแล้วกันครับเนาะ นี่ครับ เป็นสถานที่เปิดใหม่ครับ ข้างหน้าผมก็ เป็นจุดขายตั๋วนะ นี่ครับ พอเราเข้ามาเลยครับ ก็คือจะมีจุดไฮไลท์เลยนี่ ไดโนเสาร์ครับผม เนาะ
เอาเร็วๆยิ้มหน่อย หนึ่งสอง มาอีกหนึ่งสองสามบันได แล้ว นี่ไง มาถ่ายตรงนี้นะ จำจำ ทำทำตามนี่ทำตามนี่เอามาถ่ายรูปอ่ะ ทำตามสิ
ก็คือมาแต่เช้าหน่อยครับท่านผู้ชม เก้าโมงครึ่งครับเนาะนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีครับ เมื่อกี้มาก็ประมาณ กลุ่มสองกลุ่มเองครับ นี่ครับบรรยากาศนะ ก็จะมีป้ายมีอะไรบอกแนะนำเราครับท่านผู้ชม นี่ มี น้ำพุเนาะบริเวณด้านข้างครับผมแล้วก็นี่ บริเวณตรงด้านหน้าผมเนาะท่านผู้ชมก็จะมีร้านกาแฟกาแฟเนาะเครื่องดื่มครับคอย support เนาะก็ ใครเมื่อยเนาะจากการเดินเที่ยวชมสวนก็ลองมานั่งพักผ่อนบริเวณตรงนี้ครับก็คือ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับผมเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปนั่งเนาะ ก่อนหน้านี้ก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมนี่ครับสถานที่ต่างๆของสวนแห่งนี้ไปก่อนเนาะท่านผู้ชม ดูพันไม้ครับหลากหลายมากครับพันไม้ ยังไงแผนภาพไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะกับภาพและบรรยากาศที่ผมพามาในวันนี้ครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปดูจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับสวนแห่งนี้นะ นี่ครับก็คืออยู่ด้านหน้าผมเนี่ยครับก็คือจะมีหุ่นนี่ครับหุ่น Transformer นะเราก็จะมีไดโนเสาร์ครับนะ ไปดูครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่นะ นี่ครับ โอ้มี Transformer เลยครับบริเวณตรงนี้ ก็จะมีจุดขายของนะให้บริการครับขนมนมเนยเครื่องดื่มครับ คอย support ให้เราครับผม ก็คืออากาศค่อนข้างจะร้อนมากครับตอนนี้ก็เวลาสัก สิบโมงสิบนาทีครับร้อนมากครับนี่ครับได้ชาเขียวอะ ดับกระหายดับร้อนครับผมเดี๋ยวยังไงพาท่านผู้ชมไปชมกันต่อแล้วกันก็คือสถานที่แห่งนี้อยู่อำเภอสังขะครับผมมีเนื้อที่ประมาณยี่สิบสามไร่เศษครับ แล้วก็ เขาจะมีโครงการที่จะทำรีสอร์ทอะไรนะฮะทำเป็นรีสอร์ทหรืออะไรด้วยครับเนาะที่พักที่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือด้านหน้านี่ครับก็จะมีเป็นร้านอาหารนะท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารครับ นะ นี่ครับ สวนเปิดใหม่ครับผม นี่ครับ ก็จะมีน้ำพงน้ำพุเนาะนี่ครับเดี๋ยวยังไงผมจะแพนภาพไปเรื่อยแล้วกันเนาะ ให้ท่านผู้ชม <laughs> ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วกัน จะประมาณนี้เนาะนี่ฮะ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะท่านผู้ชม โอเคครับกับข้าวก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสั่งประมาณครับเกือบชั่วโมงนะก็จะมีตำถาดครับตรงนี้แล้วก็ ไก่ย่างแล้วก็ลาบครับให้แม่เนาะแม่แกกินไก่ไม่ได้ครับแล้วก็เป็นเมนูข้าวเหนียวครับ
จับไหมฮะ
คือในการสั่งกับข้าวเนาะก็จะมีมีบาร์โค้ดเนาะมีไลน์ครับส่งทางไลน์เนาะก็คือร้านก็จะอยู่ด้านหน้าผมนู่นนะครับตรงเห็นหรือเปล่า
เขาเขา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นู่นนะครับร้านก็จะอยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็จะมีหลายโซนครับร้านอาหารเนาะฝั่งนี้ก็เหมือนเขาจะปิดไปนะ ตอนนี้มานี่ครับ กับข้าวครับเป็นยังไงครับผู้ชมน่ากินไหมครับนี่เนาะก็จะมีเด็กน้อยอยู่สองคนครับแล้วก็แม่แล้วก็ น้องสาวเนาะแล้วก็กิฟ นี่ครับมาเริ่มแล้วกันกิฟมา
อ่ะเราจะมาซิมส้มตำถาดก่อนเนาะ กินเลยว่ากินแยกเลย
มันนายมากินข้าวก่อน
กินเลยนี่อยากจะนะ
เขามีช้อนกลางให้ด้วยเนาะ
มาเลย
เดี๋ยวเอาอย่างละหน่อยเนาะ
นายกินข้าวมาไหนมา มาลูกมา
อืม
จับนะ ไปกลับเกาะตรงไหนไหมไปทางไหน ไปทางไหนไปกับแม่บ่โอ้นายขับนี้ นาวขยับนี้น้อง ข้าวก่อน กับข้าวก่อน
อืม
ไปยืนไปงั้น
อะไรเหรอ ก็ ถามว่าอร่อยไหมก็ ก็พอได้ พอได้พอได้ค่ะ อืม นี่เป็นไก่ไก่ย่างเนาะ แป๊บกินเลย จ้า น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มแจ่ว แจ่วแจ่ว
เอาไปนั่งกินข้าวก่อนไปก่อนไป
อืม อืม จิ้มเปรี้ยวเปรี้ยวจิ๊ดจ๊าดมาก แกะแกะใส่ทิชชู่ก็ได้กางทิชชู่ไว้อ่ะ อืม ลองกินเลย
เมนูก็จะมีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับมื้อเที่ยงเนาะตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ด ยี่สิบนาทีครับผมก็มื้อเที่ยงแล้วกันนี่ครับกับข้าวเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวเนาะ เขาเรียกอะไรนะคลิป
ยาริปา
ยาริฟ้าก็จะมี อาหารมีเครื่องดื่มให้บริการครับก็ลองลองมาเที่ยวกันดูอยู่อำเภอสังขะเนาะ
อยู่ตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
สกาด สังขะสุรินทร์ครับผม
อืม
ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมก็คือเป็นที่ใหม่เนาะ นี่ครับบริเวณโดยรอบๆเดี๋ยวยังไงผมจะแพนไปให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะภาพ โดยรวมๆครับผมนี่ครับนักท่องเที่ยวนี่ก็ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจากที่มีแค่ กลุ่มสองกลุ่มครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นสิบกลุ่มนั่นแหละครับก็คือพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ครับพาครอบครัวมาเที่ยวมาพักผ่อนครับผมเนาะก็จะประมาณนี้ครับหลบร้อนหนีร้อนเนาะมาพึ่งเย็นครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมจะพาท่านผู้ชมไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามชมกันด้วยนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ